กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
เสียงเหมียว เหมียว เราได้ยินกันจนชินหูเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะตอนที่โดนปลุกตอนเช้า หรือตอนที่มาอ้อนขอขนม แต่เคยอยู่คิดกันสักแวบไหมครับ ว่าไอเสียงที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดานี้เนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกัน เพราะคำตอบของมันเนี่ยอาจจะทำให้เรามองเจ้าเหมียวที่บ้านเปลี่ยนไปเลยก็ได้ครับ บอกเลยว่ามันน่าทึ่งกว่าที่คิดไว้เยอะเลย และนี่คือความจริงที่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ ก็คือเสียงเหมียวที่เราได้ยินจากแมวของเราทุกวี่ทุกวันเนี่ย ในโลกของแมวโตๆด้วยกันเอง พวกเขาแทบไม่ใช้เสียงนี้สื่อสารกันเลยครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน อ้าว แล้วถ้าไม่เหมียวแล้วแมวมันคุยกันยังไงล่ะ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ เพราะภาษาที่แท้จริงของแมวที่ใช้สื่อสารกันในหมู่พวกมันเองเนี่ย มันทั้งเงียบ ทั้งลึกซึ้ง และซับซ้อนกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มากครับ อย่างแรกเลยนะครับ และสำคัญที่สุดด้วยคือกลิ่นครับ เวลาที่เห็นแมวเอาแก้ม เอาตัวมาถูๆไถๆกับเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่กับขาของเราเนี่ย เขาไม่ได้แค่อ้อนเฉยๆนะครับ แต่กำลังทิ้งสารเคมีที่เรียกว่าเฟอโรโมนเอาไว้ มันเหมือนกับการอัปเดต status ในโซเชียลมีเดียของพวกมันเลยครับ เป็นการบอกว่านี่ถิ่นฉันนะ หรือฉันคือเบอร์หนึ่งของบ้านนี้อะไรทำนองนั้นเลย ต่อมาคือภาษากายครับ ซึ่งชัดเจนมากๆ แค่ดูหางอย่างเดียวเนี่ย โอ้โห บอกอะไรได้เยอะมาก ถ้าหางตั้งตรงเป๊กๆ แล้วปลายงอลงนิดๆ เหมือนเครื่องหมายคำถาม อันนี้คือ happy เป็นมิตรสุดๆ ดีใจที่เจอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หางมันฟูฟ่องขึ้นมาเหมือนแปรงล้างขวดแล้วก็นั่นคือสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดเลยครับ ไม่กลัวสุดขีดก็โกรธจัดเตรียมบวกแล้ว ส่วนการสะบัดหางไปมาเร็วๆ ก็แปลง่ายๆเลยว่ารำคาญแล้วแหละอย่ามายุ่ง เราก็ไม่ใช่แค่หางนะครับ หูกับตาก็ฟ้องอารมณ์ได้เหมือนกัน ไอ้ท่าหูลู่ไปข้างหลังที่เราชอบเรียกกันว่า airplane ears ที่ดูน่ารักน่ารักเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือสัญญาณของความกลัวหรือไม่พอใจอย่างรุนแรงนะครับ ในทางตรงกันข้าม การกระพริบตาช้าๆ หรือที่เรียกว่า slow blink นี่แหละครับคือสุดยอดภาษารักของแมวเลย มันคือการบอกว่าฉันไว้ใจนายนะ ฉันสบายใจมากๆที่อยู่ตรงนี้ เหมือนเป็นการส่งจูบให้เราเลยแหละครับ แล้วเรื่องเสียงล่ะ แมวโตเขาก็มีเสียงที่ใช้คุยกันนะ แต่ไม่ใช่เสียงเหมียวครับ มันจะเป็นเสียงขู่ฟ่อเพื่อบอกว่าถอยไปเดี๋ยวนี้ หรือเสียงคำรามในลำคอเตือนว่า อย่าเข้ามานะเฟ้ย แล้วก็แน่นอนครับ มีเสียงครางหรือ purr ที่แสดงความพอใจ หรือบางทีก็ใช้ปลอบใจตัวเองเวลาไม่สบาย สังเกตไหมครับว่าในพจนานุกรมเสียงของแมวที่ใช้คุยกันเองเนี่ย ไม่มีคำว่าเหมียวเลยแม้แต่คำเดียว ดูตารางนี้สิครับ ชัดเลย ฝั่งซ้ายคือโลกของแมวแมวที่คุยกันเอง จะเน้นไปที่กลิ่น ภาษากาย และเสียงขู่คำรามเป็นหลัก แต่พอมาฝั่งขวาที่เป็นการสื่อสารกับมนุษย์ปุ๊บ อาวุธลับอย่างเสียงเหมียวโผล่ขึ้นมาเป็นพระเอกทันที มันคือเครื่องมือที่ถูกงัดมาใช้กับเราโดยเฉพาะเลยครับ โอเค ทีนี้คำถามที่ค้างคาใจที่สุดเลยก็คือ ถ้าแมวโตไม่ได้ใช้เสียงนี้คุยกันเอง และไอ้เสียงเหมียวที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันมาจากไหนกันล่ะ คำตอบของทุกอย่างซ่อนอยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดของชีวิตแมวครับ นั่นก็คือตอนที่มันยังเป็นแค่ลูกแมวตัวเล็ก คืออย่างนี้นะครับ เสียงเหมียว หรือที่จริงต้องเรียกว่าเสียงมิวเล็ก ๆ แหลมๆเนี่ย มันคือเสียงเดียวที่ลูกแมวแรกเกิดที่ยังตาบอดหูหนวก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใช้สื่อสารกับแม่ของมันเท่านั้น มันเป็นเสียงที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเอาตัวรอดโดยเฉพาะ แต่พอพวกมันโตขึ้นพึ่งพาตัวเองได้แล้ว เสียงนี้ก็จะหายไปจากการสื่อสารกับแมวตัวอื่นโดยอัตโนมัติครับ มันคือเสียงที่เต็มไปด้วยความต้องการครับ เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือแบบเฉพาะเจาะจงเลย แม่ฮะ ผมหนาว แม่คะ หนูหิว หรือแม่หนูอยู่ไหน หนูหาแม่ไม่เจอ เสียงมิวนี่แหละครับ คือสัญญาณฉุกเฉินที่ทำให้แม่แมวต้องรีบเข้ามาดูแลทันที แต่แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็มีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อเจ้าเหมียวได้เข้ามาใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งมีชีวิตอีกสายพันธุ์หนึ่ง นั่นก็คือมนุษย์เรานี้เอง 10,000 ปีนะครับ 10,000 ปี นี่คือระยะเวลาที่แมวใช้ในการเฝ้าสังเกตการณ์ศึกษาและเรียนรู้พฤติกรรมของเราอย่างใกล้ชิด พวกมันเป็นนักสังเกตการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากครับ แล้วพวกมันก็เรียนรู้ครับ ว่าไอ้เจ้ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกมาก เราสื่อสารกันด้วยเสียงเป็นหลัก แต่กลับอ่านภาษากายและกลิ่นอันซับซ้อนของแมวได้ ค่อนข้างแย่เลยทีเดียว การขยิบตาหรือการสะบัดหางของมัน บางทีเราก็ไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ และแล้วก็เหมือนมีใครไปเปิดไฟในหัวมันเลยครับ ติ้ง พวกมันค้นพบว่า เฮ้ย ไอเสียงมิวที่เคยใช้เรียกแม่ตอนเด็กๆเนี่ยพอลองเอามาใช้กับมนุษย์ โห มันได้ผลดีแบบไม่น่าเชื่อ แค่ร้องเหมียว มนุษย์ก็หันมามอง แถมยังเดินเข้ามาหา ลูบหัว และถามว่า หิวเหรอ นี่มันคือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เหมือนเจอทางลัดในการควบคุมมนุษย์ได้เลยครับ พฤติกรรมแบบนี้เขามีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์เก๋ๆนะครับว่า neoteny หรือการคงลักษณะของวัยเด็กเอาไว้ พูดง่ายๆก็คือ แมวเลือกที่จะทำตัวเป็นลูกแมวตลอดไป แต่เฉพาะเวลาที่อยู่กับเราเท่านั้นครับ เมื่ออยู่กับเราพวกมันจะสวมบทบาทลูกแมวที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่เสมอ ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือพวกมันไม่ได้มีแค่เสียงเมี้ยวโทนเดียวจบนะครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกมันฉลาดถึงขั้นพัฒนาพจนานุกรมเสียงเมี้ยว ที่มีคลังคำศัพท์หลากหลายขึ้นมาเพื่อคุยกับเราโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเรามาลองแปลภาษาน้องแมวไปพร้อมๆมันครับ ถ้าได้ยินเสียงเมี้ยวสั้นๆ เบาๆ ตอนกลับถึงบ้าน นั่นคือการทักทายครับ ไงกลับมาแล้วเหรอ ถ้าเป็นเสียงเมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวแบบรัวๆ อันนี้เริ่มเรียกร้องแล้ว หิวโว้ย หรือมาเล่นกันหน่อยสิ ส่วนเสียงเหมียวที่ลากยาวๆ แบบมีหางเสียง อันนี้จะออกแนวคำสั่งหรือบ่นนิดนึง เปิดประตูบานนี้เดี๋ยวนี้ และที่สำคัญมากๆครับ ถ้าได้ยินเสียงแง้วที่แหลมสูงผิดปกติ อันนี้ต้องรีบดูเลย เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของความเจ็บปวดครับ เห็นไหมครับว่าเสียงเหมียวเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย มันไม่ใช่แค่เสียงร้องธรรมดาธรรมดา แต่มันคือภาษาที่ถูกสร้างขึ้นมาตลอดระยะเวลานับหมื่นปี มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างสองสายพันธุ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพื่อเราโดยเฉพาะเลย มันคือหลักฐานชั้นดีเลยครับว่าแมวฉลาดและปรับตัวได้เก่งกาจขนาดไหน พวกมันเรียนรู้ที่จะแฮกระบบการสื่อสารของเราได้สำเร็จ โดยที่พวกมันมองว่าเราคือแม่หรือผู้ดูแลของมันไปตลอดชีวิต เป็นผู้ดูแลตลอดกาลในสายตาของพวกมันนั่นเอง เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปที่เจ้าเหมียวที่บ้านเดินเข้ามาสบตาแล้วส่งเสียงเมียวใส่นะครับ อยากให้รู้ไว้เลยว่า นั่นไม่ใช่แค่เสียง แต่คือบทสนทนาที่เขามีให้เราโดยเฉพาะ เขาไม่ได้กำลังพูดภาษาแมว แต่เขากำลังพยายามพูดภาษาคนในเวอร์ชั่นของแมว และที่สำคัญที่สุดคือ เขากำลังพูดกับเราคนเดียวเท่านั้นครับ